เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับญัตติที่ เพื่อนสมาชิกได้เสนอนะครับแล้วก็ตัวผมเองได้ยื่นญัตตินะครับเพื่อให้สภาแห่งนี้พิจารณาตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับเพื่อพิจารณาปัญหาค่าครองชีพนะครับอันเนื่องมาจากนะครับอยากจะให้ทางทีมสื่อนะครับได้ขึ้นสไลด์นะครับที่ผมได้เตรียมมานะครับจะเห็นภาพชัดเจนไปพร้อมกันครับ ท่านประธานครับค่าครองชีพแพงค่าแรงถูกนะครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศนะครับรายได้เฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 19,638 บาท 11 สตางค์นะครับในขณะที่ประเทศอื่นๆนะครับ 50,000 อัพ 70,000 บ้างนะครับ 100,000 บ้างนะครับซึ่งค่าครองชีพเฉลี่ยเมื่อรวมกับรายจ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้เหลือเก็บต่อเดือนเนี่ย น้อยมากนะครับเรียกได้ว่าติดลบนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับโดยเฉพาะในคนที่อยู่ในเมืองหลวงนะครับในฐานะผู้แทนของคนกรุงเทพผู้แทนของคนดอนเมืองนะครับก็อยากจะบอกว่าค่าครองชีพมันแพงจริงๆไปดูสไลด์ที่2นะครับก็จะเห็นว่า นะครับค่าใช้จ่ายนะครับในครัวเรือนที่เฉลี่ยนะครับในเมืองต่างๆนะครับนอกจากกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยก็จะสูงสุด5อันดับก็จะเห็นว่าที่นนทบุรีภูเก็ตนะครับปทุมธานีชลบุรีนะครับก็มีค่าใช้จ่ายต่อครัวเรือนที่สูงนะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับซึ่งเป็นภาวะที่สำรวจโดยภาวะเศรษฐกิจและสังคมครัวเรือนของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับต่ำสุด5อันดับนะครับก็คือเรียกว่าค่าครองชีพที่อาจจะไม่แพงมากนะครับอยู่ที่เชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาศรีสะเกษและสุโขทัยไปดูสไลด์ถัดไปนะครับท่านประธานครับ ค่าครองชีพนะครับต่างๆเนี่ยผมเอาให้ดูสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างที่ท่านวิทยาขออภัยที่เอ่ยนามครับได้บอกว่าราคาตอนที่ยื่นญัตติฉบับนี้เนี่ยก็ได้สูงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับลดลงมาผมก็ได้เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าในช่วงปี 2565 นะครับเปรียบเทียบกับปีปัจจุบันเนี่ยอย่างหมู3ชั้นนะครับราคาก็ลดลงต่อกิโลนะครับอกไก่สันในวัวนะครับราคาต่อกิโลก็ลดลงนะครับส่วนไข่ไก่นะครับราคาก็ยังสูงขึ้นอยู่แก๊สโซฮอล์นะครับแก๊สหุงต้มก็ยังคงสูงขึ้นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับที่ให้ท่านประธานได้เห็นเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าปัจจัยในการดำรงชีพนะครับของคนที่อยู่เนี่ยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยรายได้นะครับกับรายจ่ายเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันนะครับผมก็เลยยื่นญัตตินี้ขึ้นมาเพื่อจะอยากจะให้สภาแห่งนี้นะครับได้พิจารณาแนวทางนะครับที่จะหาข้อสรุปถอดบทเรียนต่างๆนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาในการลดค่าครองชีพนะครับในสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะยิ่งขณะนี้นะครับเอาสไลด์ลงได้นะครับในขณะนี้นะครับ การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับซึ่งจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เกิดวิกฤตมากขึ้นนะครับเพราะว่าองค์การสหประชาชาตินะครับก็คาดการไว้จนถึงปี 2593 ว่าทวีปเอเชียหรือว่าประชากรสูงวัยที่อายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยมากที่สุดในโลกนะครับโดยประเทศไทยเนี่ยมีสัดส่วนนะครับสูงวัยเนี่ยเฉลี่ยต่อประชากรเนี่ยนะครับ เทียบกับช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย 17.2% เป็นอันดับ 5 ในเอเชียตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้รองจากเกาหลีใต้ สิงคโปร์ไต้หวันและมาเก๊านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อ นะครับสังคมผู้สูงวัยนะครับมากขึ้นนะครับเส้นแบ่งความยากจนของเราที่ตอนนี้อยู่ที่ 3,000 บาทถ้าหากว่ารัฐบาลนะครับมีนโยบายที่จะสามารถนะครับทำให้ผู้สูงอายุนะครับได้รับเงินนะครับ เบี้ยบำนาญนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแท้แต่ที่จะเรียกเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นก็จะทำให้ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ผู้สูงอายุที่ยากจนนะครับคนที่เป็นคนจนเมืองเนี่ยก็สามารถที่มีค่าเฉลี่ยรายได้ที่เพิ่มขึ้นและก็ความยากจนก็น้อยลงอย่างน้อยก็ใช้ประคับประคองได้ท่านประธานครับในเรื่องของการใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครครับ1คนเปรียบเทียบแล้วกันนะครับในการที่ออกไปทำงานมีตั้งแต่ค่าเรือค่าเดินทางนะครับค่ารถไฟฟ้านะครับไปจนถึงที่ทำงานนะครับลงมากินข้าวกลางวันเนี่ยทานข้าวกล่องต่อมื้อตอนนี้ก็50นะครับตัก2อย่าง60 70 บาทแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง50 บาทขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับการอยู่ที่มีชีวิตอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยค่อนข้างลำบากแต่จะทำอย่างไรล่ะครับถึงจะลดปัจจัยในการ ค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนได้ อย่างค่าเดินทางเนี่ยครับ ถ้าเป็นคนที่อาศัยนะครับรถไฟฟ้านะครับ20 บาทแค่2เส้นนะครับแต่สายสีเขียวที่คนใช้เยอะๆเนี่ยก็ไปไม่ถึงนะครับก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่แพงอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งการที่อยู่อาศัยนะครับค่าเช่านะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ 5,000 ถึง 8,000 บาทแล้วนะครับในการเช่าที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครหรือจะมีคอนโดดีๆนะครับที่เป็นห้องชุดนะครับอาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยตอนนี้เฉลี่ยต่อตารางเมตรนะครับก็ค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาจะต้องไปอยู่เมืองที่ออกไปไกลขึ้นก็ต้องไปเสียค่าเดินทางมากขึ้นทั้งหมดนี้ที่ผมพูดเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพนะครับสะท้อนของชีวิตของคนกรุงคนเมืองครับอย่างคนพี่น้องในเขตดอนเมืองเนี่ยก็มีความยากลำบากนะครับแต่โชคดีหน่อยว่าอยู่รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับก็นั่งรถมาแต่สุดท้ายนะครับค่าครองชีพต่างๆที่แวดล้อมเขาทั้งหมดนะครับก็สูงขึ้นในขณะที่รายได้ของประเทศไทยนะครับรายได้ขั้นต่ำก็เท่าเดิมมาโดยตลอดทั้งหมดนี้นะครับถึงผมถึงเห็นว่า คณะกรรมาธิการนะครับซึ่งเรามีอยู่แล้วในคณะหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินเนี่ยน่าจะรับนะครับข้อเสนอนะครับในการตั้งนะครับมันไปศึกษาเพื่อแก้ปัญหานะครับเป็นราย สินค้านะครับหรือว่าเป็นราย segment ก็ได้ครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะลดค่าครองชีพให้กับผู้สูงอายุลดค่าครองชีพให้กับคนจนเมืองลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆที่เขาไม่สามารถที่จะดูแลได้นะครับต้องอาศัยนะครับข้อมูลที่ ศึกษามาอย่างรอบด้านนะครับและหาทางออกที่ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับมีความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นนะครับจึงขอสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกนะครับหากว่าจะเห็นว่าควรจะตั้งหรือจะเห็นว่าส่งต่อก็สุดแท้แต่นะครับขอที่ประชุมช่วยกันพิจารณาขอบพระคุณท่านประธานครับ